โอ้เอาอีกแล้วครับท่านผู้ชมโอ้โหได้ช็อตเด็ดอีกแล้ว นั่นยกล้ออีกแล้วครับ แต่รอบนี้ท้ายเปิดนะ ท้ายเปิดครับแต่ว่าดินทับท้ายนะครับ เดี๋ยวไปดูใกล้ๆกันนะครับผม โอ้จะดึงแล้วรถไถจะดึงแล้วว่าจะทันช็อตเด็ดไหมเนี่ย เดี๋ยวผมไปถึงก่อน <laughs> เริ่มทำการดึงแล้วนะครับ จะดึงลงไหม ลงครับโอ้แค่นี้เอง อ๋อรอบนี้จะเป็นคนละกรณีกันนะครับ รอบก่อนตัวล็อก ดำ มันล็อกเองนะรอบนี้ ฝาท้ายเปิดอยู่ครับแต่ดินมันทับฝาท้ายนะครับ เพราะว่า มันหยอด มันเชิดนะครับ ลอยเฮเล่เลย <laughs> อ่ารอบนี้ดึงตัวดึงนะครับ ดึงตัวคัสซีนะครับไม่ได้ดึงคานหน้านะครับอ่า เอาสตาร์ทมาติดเองบัดนี้เอาดึงเลย เออ ลงดำเลย อืม ดินทับฝาท้ายครับเคยเคยขับอยู่ครับแต่ก่อนทับฝาท้ายดิไปไม่เป็นด้วยกันนะครับ มันกดไว้เลยนะครับ อืมถอยลงมาตรงที่ต่ำนะครับ ทำให้เวลายกดำขึ้นแล้วดินมันไหลลงมาเร็วนะครับ โอเคครับผมกู้ภัยเสร็จเรียบร้อยโอ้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 ย โอ้คนหนึ่งจะถอดรถคนหนึ่งลืมดูครับ อันตรายครับผม โอเคครับ คลิปนี้ก็ปลอดภัยดีครับผม